ผมบอกเลยถ้ามามีคลิปต่อยาวๆแน่นะโมพุทธายะ ฮ่า เหลืออีกแค่ 11 นาทีนะครับที่จะอัปเดต Grow Garden แล้ว นี่ถือว่าเป็นคลิปที่ค่อนข้างเสี่ยงมากๆเลยนะครับที่จะอัดแล้วได้ใช้หรือไม่ได้ใช้โอ้โห แต่ผมค่อนข้างคาดหวังนะครับคาดหวังกับแจนเดลมากๆเพราะว่าผมได้เข้าเกมมาดูก่อนช่วงประมาณนี่พูดถึงแม่งมาเลยเห็นไหมครับแจนเดลมันกลับมาแล้วครับผม โอ้โหผมดีใจมากสัปดาห์นี้มันไม่โกหกคนดูเพราะฉะนั้นการที่แจนเดลมันกลับมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรจะเหตุผลมึงขาย map ไปแล้วหรือมึงแบบกลับมาจริงๆจังหรือมึงอะไรก็แล้วแต่แต่เมื่อจันเดลกลับมาแล้วผมว่า power of จันเดลมีอยู่จริงแล้วสัปดาห์นี้เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของฮาโลวีนด้วยโอ้โห ต้องมาดูกันเลยครับว่าฮาโลวีนเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ไม่ใช่แค่ map นี้นะไม่ว่าจะเป็น 99 Day หรือ Steal a Brainrot เนี่ยก็อัปเดตฮาโลวีนพร้อมมาหมดเลยผมว่ามันต้องมีอะไรเพราะถ้ามันไม่มี กูก็แค่ไม่ on คลิปแค่นั้นแหละอี <laughs> แต่มั่นใจครับมั่นใจครับว่ามันต้องมีอะไรแน่นอนแต่อะไรมันกระพือใหญ่ๆอยู่เนี่ยโอ้โห ผลพี่ปิมนั่นเอง <laughs> อู้แต่ผลนี้มันสวยจริงนะวิบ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 สปริงเนี่ยมันสวยแบบมันเป็นผลที่มันขยับได้อะมันเฟี้ยวอะแล้วก็อีกอันนึงผมเห็นพี่ปิมกระปลูกอยู่มันเป็นผลพืชกินแมลงอันนั้นก็ขยับปากได้เหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเราไม่ได้โฟกัสอะไรทั้งสิ้นนอกจากการอัปเดตใหม่ที่จะเข้ามาในอีก9นาทีเท่านั้นตอนนี้ผมใจชื้นแล้วว่ามีจันเดลเข้ามาเพราะถ้าเกิดมีจันเดลเนี่ยยังไงมันต้องทำออกมาดีแน่นอนใจหนึ่งก็แอบคิดนะคาดหวังเกินไปหรือเปล่าคือ มันไม่ว้าวมาหลายสัปดาห์แล้วอะ พูดแล้วก็เศร้า มันคือเกมที่ผมรักมากเลยนะเว้ยต่อให้ EP ล่าสุดผมจะด่ามันไปอะแต่ผมก็ยังรัก Grow a Garden อยู่ดี <laughs> แต่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับเสื้ออันนั้นเป็ด First Class นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้นะครับผมที่ลิงก์ด้านล่างนี้กดได้เลยนะครับ Shopee นะครับผมขายแค่ 11 ถึง 19 นี้เท่านั้นช้าหมดอดเลยนะครับ799 ใส่สบายมากและที่สำคัญเสื้อหนามากหัวนมไม่โผล่ด้วยหรือว่าผู้หญิงใส่ซับในข้างในก็ไม่เห็นแน่นอนสั่งได้นะครับอันนั้นเป็ด First Class สวยมากครับใส่สบายด้วยใส่ออกกำลังกายก็ดีใส่นอนก็ได้นะครับ เฮ้ย I will start เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะคนดู มันต้องมีอะไรแน่ๆมันจะต้องมีอะไรแน่ๆผมรู้สึกอย่างนั้นเฮ้ย โอ้โหยังไม่มีอะไรดีเจเหมือนเดิมเฮียอีกคำเฮ้ย1 นาทีเอาแล้วครับคนดูเรามาสวดภาวนากันเรามาสวดภาวนากันนะโมพุทธายะจงอัปเดตดีนะโมพุทธายะจงอัปเดตเด่นนะโมพุทธายะอรมังตังเมเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะขอให้มันออกมาดีด้วยเถอะ จันเดียวจันเดียวมึงอย่าทำให้กูผิดหวังนะเฮ้ยกูเครียดกูเครียด5 4 3 2 และ 1 อุ้ย อุ้ยสถานะขวาล่างมาอุ้ยแต่นี่มันคืออะไร ฮะ Scary or 79 Robux นี่มันคืออะไรครับ Jack O'Lantern Disappear โอ้แป๊บหนึ่งนะปลาหมึกกู pick up ก่อนขออ่านก่อนอ่านไม่ออก Jack O'Lantern คืออะไรครับเนี่ย Who are you? Submit him. Do not have valid item in hand ฮะ อะไรวะเนี่ยโอ้แต่มันอัปเดตสวยนะแต่มันอัปเดตสวย Scary or 79 Robux เพื่ออะไร ต้องการ jump scare ทั้งหมด เอาเลย ลอง ฟับ แล้ว แฮ่ แฮ่กูจะสแกนอะไร79 Robux คืออะไรวะ Spooking Seed Spooky ใช้ 15 เหรียญ jump scare Jack O'Lantern 3 ยังซื้อไม่ได้ เพราะเราไม่มี candy เดี๋ยวนะกูทำความเข้าใจก่อนวิ prismatic เป็น poison apple Make a wish poison apple เฮ้ย seed vine ต้นดวงตา ไอ้ เฮ้ยต้นเฟี้ยวต้นเฟี้ยว chicken feet Ghost root Jack O'Lantern แล้วก็ blood mushroom ครับ เห็ดเลือดครับ แล้วนี่ อุ๊ย อุ๊ย สัตว์ใหม่ Jack O'Lantern ขี่ม้า Black Cat Spider Bone Dog and Bat ครับ และนี่ครับ เซตใหม่มาแล้ว อันนี้คือไข่อะไรเอ่ย อันนี้คือ โอ้เป็นติด ghosty เหรอ เหมือนสถานะ อุ๊ย ติดผี เฮีย กูต้องเติมอีกเป็นหมื่น Robux เลยว่ะคนดู โอ้โหต้องเติมว่ะแต่มันน่าสนใจมากเลยนะ และนี่ Pumpkin Create ครับ เป็นของใหม่ โอ้โห เป็นเขาเน้น Jack O'Lantern เลยนะฮะ Ghost Lantern ครับ หลอดไฟ โอเค โอเค เอาแต่นี่ขอคุยหน่อยครับ Who are you ครับ What happened อ่าฮะ We enough from the other side ไอเชียอ่านไม่ทันเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มึงเป็นวิญญาณนี่มึงเป็นวิญญาณ อ๋อ มันเป็นวิญญาณหมดเลยคนดู มันเป็นวิญญาณหมดเลยครับ แล้วผมต้องทำยังไงอ่ะ อ๋อ เอาผักมาใส่เหรอ Submit all fruit อ่ะ ปึ๊บ เฮ้ย 3%ไม่รู้คืออะไรครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นการเอาผลไม้ไปยัดนะครับผม แล้วมันน่าจะเกิดอะไรขึ้นสักอย่าง ไม่รู้ก็ต้องลองครับ ปั๊บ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 อ๋ออันนี้คือเราช่วยกันได้ด้วย โอเค Submit all fruit แบม 66%โอ้ยังไม่พออีกเหรอ ถามจริง ขออนุญาตสลับก่อนครับคุณดู เพราะว่าเราจะเอา จากอีกส่วนหนึ่งมาด้วย เฮ้ย เฮ้ย พี่เปมพี่เปมทำให้มันเต็มเหรอ เต็มแล้ว bro in 1 นาทีกำลังผสมผสมผสมอยู่ครับ เอาจริงๆปะตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเยอะ แต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าน่าจะสนุกแล้ว shop เนี่ย เอาหน้าเติมแต่ยังไม่รู้ skill อะไรมันสักอย่างเลยครับเกมเนี้ยสำหรับผมนะมันสนุกเพราะสัตว์เว้ยสัตว์ที่มันแบบส่งต่อไปยังผลไม้หรือทำให้สัตว์แบบมีอะไรอ่ะนึกภาพออกปะมีสัตว์ใหม่นอกจากใน Spooky Egg ด้วยเหรอเนี่ยเอาละครับและไม่ต้องมีการปลดล็อกใดๆทั้งสิ้นมีแต่การ restock เท่านั้นคนดู The Halloween Market Disappear อ๋อ Halloween Market จะหายไปใน 3 นาทีนี้ถูกปะคือตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเราจะให้ Market มันออกมาเนี่ยอาจจะต้องใช้ในการทำปรุงยาจน Market มันออกมาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่เดี๋ยวเรามาลองดู skill ของสัตว์ใหม่กันหน่อยแล้วกันผมว่าผมน่าจะได้เติมแน่เลยคนดูแล้วทำไมพี่ปิมมี ฮะ พี่ปิมมีแมว Spooky Black Cat ขออนุญาตอ่าน skill ของแมวก่อนเลยละกันทุกๆ4นาทีถึง2นาทีส่งเวลาแมวจะไปนอนใกล้ๆกับหม้อเวทของ Witch Culture เป็นเวลา14ถึง28วิผลไม้ที่อยู่ใน10ถึง20จะมีอาการโตขึ้น 1ถึง2 เดี๋ยวก่อนนะ หม้ออะไรอ่ะหม้อ Witch Cauldron ถ้าอย่างนั้น เราก็ต้องไปซื้อหม้อถูกไหมมันต้องมีหม้อขายนี่ไงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูได้ทำผลใหม่ผลยักษ์กับเซตใหม่และ 1.29 ล้านแต่ไม่รู้ว่าซ้อนทับกันได้ไหมแต่อันเนี้ยคือดีเลยเป็นแมวมูลเวอร์ชั่นใหม่อ่ะผมไล่ทีละตัวเลยดีกว่าค้างคาวครับมอบโบนัสให้กับพืชประเภท Spooky ใน32หน่วยพร้อมให้โบนัสการกลายพันธุ์แปรผันอีก 0.7% โอ้มอบโบนัสให้พืชเหรอแปลกใหม่อันนี้แปลกใหม่เลย Bone Dog หมากระดูกทุกๆ76วิมีโอกาส 15% ที่จะขุดหาเมล็ดสามารถขุดมาหาเมล็ดพิเศษเฉพาะ Bone Dog ได้ด้วยเมล็ดของ Spooky นี่วะอุ้ยไม่ธรรมดาแมงมุมจะทอใย18หน่วยสัตว์เลี้ยงที่อยู่ในใยจะลด cooldown ได้เพิ่ม1วินาทีต่อนาทีและพืชที่อยู่ในใยจะเติบโตขึ้น15วินาทีต่อวินาทีเอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆน้องแล้วก็ตัวสุดท้ายครับอัศวินหัวขาดครับ ทุกๆ40นาทีจะหลอกหลอนสัตว์เลี้ยงระดับ50ตัวหนึ่งที่ยังไม่กลายพันธุ์แล้ว reset กลับไป1หลังจากนั้นมันจะกลายพันธุ์เป็นโกลาหล1จาก4อย่างมี Dead Ball มี Soul Flame มี Spectral และมีโอกาส 2.4% ที่กลายพันธุ์ระดับพิเศษ Nightmare สถานะใหม่4สถานะมันน่าจะอยู่ในตู้กลายพันธุ์ด้วยหรือเปล่าน่าจะมีสถานะใหม่เข้ามาโอ้ไม่มีด้วยผมกำลังงงว่ากลายพันธุ์พวกนี้มันให้อะไรบ้างสถานะนี่เจอนี่มันเขียนอยู่มันเขียนอยู่มันเขียนอยู่สถานะแรกครับก็คือ Den Bound Den Bound เนี่ยจะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 1.6 เท่าต่อวินาทีว้าวอ๋อได้แค่ตัวนั้นถูกไหมอ๋อก็ไม่ค่อยต่างกับ Mega ไหมต่อมา Soul Flame ครับเพิ่มค่าประสบการณ์สัตว์เลี้ยง 60% ต่อวินาทีและทุกๆช่วงเวลาผลไม้ใกล้เคียงมีโอกาสกลายพันธุ์ burn หรือว่าไหม้อ๋อมีโอกาสน้อยกว่าจะกลายเป็น flaming เป็นลุกเป็นไฟ สถานะใหม่ครับ แล้วก็สเปกตรัมครับ เพิ่มความสามารถ passive สัตว์ 1.22 เท่า และเพิ่มขนาดของมัน 1.55 เท่าฮะ Provider 1 increase the pet passive สเปกตรัมถ้าอย่างนั้นอันเนี้ยก็ดีกว่า ไอตัว rainbow ปะเอาละ ตัวเนี้ยหายากแล้ว ผมว่ามันถึงเวลาแล้วอะแล้วกูเติมสดไม่ผ่านร้าน เอาแค่นี้พอเพราะเติมผ่านร้านมันได้เยอะกว่ามาดูมันได้เยอะกว่ามาก เพราะฉะนั้นถ้าใครหาร้านดีๆอยู่ต้องบอยพาสเทลสโตร์เลยครับ ลงมาสำหรับใครที่กำลังมองหาสินค้าเกี่ยวกับ Roblox หรือเว็บเติมเงินดีๆ เป็นกันเองต้องนี่เลยบอยพาสเทลสโตร์ร้านจำหน่ายสินค้าและบริการ Roblox แบบครบวงจร บอกเลยว่าร้านนี้มีทุกอย่างตั้งแต่สินค้ายันไปถึงบริการใน map ดังๆของ Roblox เลย ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Grow a Garden Plant vs Brainrot Steal a Brainrot 99 คืน Fish It หรือแม้แต่ Build a Zoo ก็มีเช่นกัน แถมยังมีเกมอื่นๆอีกด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด ร้านนี้มีแม้กระทั่งบริการเติม Robux และ game pass ที่บริการรวดเร็วทันใจที่สุดอีกด้วย โอ้โห ดีขนาดนี้ต้องมาใช้บริการแล้วกับ Boy Pastel Store ร้านเติม Robux ที่คุณวางใจ บริการคุ้มค่าปลอดภัย และรวดเร็วครับ ลิงก์จะอยู่ข้างใต้ด้านล่างคลิปนะจ๊ะ กูจ่ายหมด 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 กูอยากได้ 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 กูจ่ายหมดเลย กูจ่ายหมดเลย เฮ้ย แต่ผมอยากรู้ว่า Spooky ถ้าเกิดผมกดข้ามไปเลยอะกดข้ามไปเลยมันจะเป็นยังไง ขอลองกดข้าม Spooky สักรอบได้ไหม นี่ครับ แตงวอชิอ๋อ โอเค ก็คือมันก็จะให้ของไปด้วยนะครับ แต่จะให้อะไรก็แล้วแต่ที่แม่มดมันจะให้มานะคนดู เปิดเลยแล้วกันครับ ไปฮะ เข้าฝักโอ้โหแล้วแม่งผลแจนเดียวแม่งใหญ่ชิบหายเลยว่ะ ผลแจนเดียวแม่งใหญ่มากคนดูตอนเนี้ย <laughs> เรามีโอกาสนะครับ เรามีโอกาสที่จะติดผล ghost เนี่ยอยู่หน่อยนึงนะไม่เยอะก็ 1% น่ะ แต่ผมอยากได้ทุกตัวเลย แล้วก็สัตว์ที่เหลือครับคนดูอย่างตัว Ghost Bear ครับก็คือ บู บางครั้งจะทำให้ผลไม้ตกใจทำให้เกิด Spooky Mutation อ๋อ ตกใจคือ Spooky Mutation โอ get แล้ว ต่อมา Reaper ครับ ก็คือ บางครั้งจะสังเวยผลไม้ 4 ผลในสวนของคุณ เพื่อ buff สุ่มสัตว์ในสวนเหล่านั้น เช่น เพิ่มพลัง Medium Passive Boost หรือ Medium XP Boost โอเค อันนี้ก็ดี แล้วก็อีก 2 ตัวครับ Pumpkin Rat กับ Wolf Pumpkin Rat ครับ บางครั้งจะเปลี่ยนให้ฟักทองในสวนกลายเป็น Jack O'Lantern แบบสุ่ม <laughs> สะสมได้ครบ 5 แบบ <laughs> มีหลายแบบด้วย Wolf บางครั้งจะเห่าหอนทำให้ผลไม้ใกล้เคียงกลายเป็น Moonlit และเปลี่ยนให้คุณกลายเป็นมนุษย์หมาป่าชั่วคราว ได้รับโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่และกระโดดสูง เอา
ตอนนี้แปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดาย
กูอยากได้เลย กูสนุกแล้วอันนี้กูสนุกแล้วอันนี้ก็สนุกแล้วอันนี้ดีอันนี้ดีอ่ะอันนี้ผมบอกก่อนถ้าอย่างเงี้ยผมได้กลับมาเล่นกลับมาทำคลิปแน่นอนมาเดี๋ยวเรามาเปิดก่อนเลยครับ8ใบแรกเปิดมา ฟับบล็อกโอเคอุ๊ยค้างคาวตัวใหญ่เชียว อุ๊ยแมงมุมโอเคค้างคาวมาแมงมุมมา โอเคหมามา โอเค black cat มาเอาดีๆได้ทุกตัวแล้วนะฟึบอ๋อได้ bat มา รัวเลย แมว แมงมุม โอ้ค้างคาวไอ้ อุ้ยเลยได้กล่อง pumpkin มา2อันครับวางมั่วซั่วเลยครับตอนนี้วางมั่วซั่วเลยขอดีๆนะน้องนะ ขอดีๆนะน้องนะขอแค่ Jack-o'-lantern แม่งโผล่มา 0.5% หรือจะเป็นไข่นี้ก็ได้ไม่ว่ากันเลยปั๊บ ปั๊บ อูสเต็มไอ้เชี่ย ขอแค่มาตัวเดียวตัวเดียว Jack-o'-lantern Jack-o'-lantern หมา แมงมุม เอ้ยอะไรอะ ฮะ เฮ้ย10 ฟองมา เอาดีๆเอาดีๆเฮ้ย กูไม่ได้เข้ามามึงเอากูคนนี้เลยเหรอมึงให้กูเลยเหรอจันเดล ขอร้อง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 เลยแค่ตัวเนี้ย Ghosty Headless Horseman มากูกลับมาเล่น Grow Garden ทำสัปดาห์หนึ่ง8คลิปทะลุวันไปเลยกูพูดเล่นนะ ผมบอกเลยถ้ามามีคลิปต่อยาวๆแน่นะโมพุทธายะ ไม่อยากดู ปัญญาอ่อนชิบหาย หมาผี ไหนดูสิหมาผีกูได้อะไร Every 70 30 chain dig random seed 37% แล้วทำไมเป็นหมาธรรมดาล่ะ 15% โอ้โห2 เท่าเลยเหรอ ก็ไม่แย่นะก็ไม่แย่นะเอาจริงก็ไม่แย่ก็2 เท่าแต่เปอร์เซ็นต์ได้มันน้อยเกินไปอะดิโอเคผมบอกเลยว่าคลิปหน้าสิ่งที่เราจะทำเลยนะคือ1เราจะเอา Hell Horse นะครับ ออนแม่งทั้งวันเพื่อที่จะหาสถานะให้กับแมวม่วงแมวม่วงเรา7ตัวแล้วเราจะมาทำผลยักษ์กันครับคุณดูแล้วก็อีกอย่างนึงที่ผมจะลองในคลิปหน้าคือแปลงเป็นหมาป่าด้วยวูฟ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันพวกกูจะแปลงเป็นหมาป่าแล้วจะเป็นยังไง <laughs> อุ้ยค้างคาวมีแสงพี่ปิมก็ได้เหมือนกันว่ะพี่ปิมก็ได้เหมือนกัน โอ้โหได้ค้างคาวพี่ปิมได้ค้างคาวโอ้แล้วแกยังเปิดไม่หยุดแสดงว่าแกได้เหมือนกันอุ้ยลุ้นกับแกเหมือนกันนะเนี่ยว่าแกจะได้หรือเปล่าโอ้โหเปิดรัวๆอย่างนี้น่าจะเกลือ <laughs> โอเคเจอคลิปหน้ามาดูวันนี้ไปก่อนครับผมไปแล้วบ๊ายบาย